สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อน Facebook แล้วก็ Socialcam ทุกคนนะคะ วันนี้รู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะ ก็จริงๆอะไม่สบายนะ แต่ก็เขาชวนไปเที่ยวตำนานของอีสานนะ ตอนนี้ก็เมามากด้วยเลยไม่ไหวแล้ว เมาอ่ะ อันนี้เมาเบียร์นะ เพราะดื่มเบียร์ไป แต่น้องคนนู้นอ่ะ เขาเมาเมียวเมียวเมียว ไม่ไหวอ่ะ ก็จะนอนหลับฝันดีวันนี้ จั่งใดกะบ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ คนเฮาก็เรื่องปกติ กินเหล้ากินเบียร์เนาะค่ะเนาะ กะฮู้อยู่ว่าบ่ดี แต่เฮาก็หลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ เป็นแบบว่า สิว่าจั่งใดดีล่ะ มื้อนี้อยากสิเต้นให้เบิ่ง แต่กะบ่มีแฮงแล้วค่ะ เบิ่งชุดโป๊โป๊ ชุดโป๊เปลือยนิดนึง แต่แบบได้เซ็กซี่แล้วค่ะเนาะ อุ๊ย อิหยังเนี่ย จั่งใดกะเมามาฝากถึงพี่ๆน้องๆเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดที่ไปเที่ยวมาแล้วก็รู้สึกว่าสิเมากะดูแลเจ้าของนิดนึง เทคแคร์ฟีลเนาะจ้ะเนาะ อย่าสิแบบว่าเป็นบ้าเป็นป่วง อันนี้ฟันขาวจังเลย จั่งใดจั่งใดกะได้ จั่งใดและจั่งใดกะได้ ไปเที่ยวตำนานคนอีสานมาเมื่อกี้นะ กาวอีหยังล่ะโหน บ่มีดอกกาวไอ้ดมบ่ค่ะ ไปเที่ยวตำนานคนอีสานมาก็ไปพ้อนายแบบหล่อหล่อ เป็นนักร้องนะ เป็นนักร้อง เขาร้องเพลงเฉลิมพล บักอย่างหล่อ ก็ให้ทิปเขาไป 500 สองคน คักบ่ คักบ่คะ เงินซื้อข้าวกินก็บ่มี อ๋อ เมื่อยละ จั่งใดก็สินอน เข้านอนก่อนเด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝันดีทุกผู้ทุกคนจ้า